สวัสดีครับผม เจอกันกับผมครับนุร้อยเอ็ด channel นะครับผมมื้อนี้มีเมนูจุอีกแล้วครับผมนี่มื้อนี้มีตับครับผมนี่ตับสดๆเลยนะครับผมนี่ หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับนี่ครับ ทีเด็ดของเฮาผักขี้ริ้วครับผม นี่ครับ ผักขี้ริ้วเป็นแผ่นๆเลยนะครับผม มาจุครับดิบๆครับผมมื้อนี้ นี่ เป็นแผ่นเลยครับ แซ่บๆนะครับผมกินกับผักบักแตงกับมะระนะครับน้อยนึงนะครับผม มาเดี๋ยวมาลองซิมมึงตับก่อนนะครับผม อ๋อลืม มีของแท้น้ำครับนี่ ดีดี มีดีพร้อม น้ำเหลืองๆเลยครับผม อืม ใส่ลงไปแล้วครับ ของแท้บ่ต้องใส่หลาย ขมเก็บไว้ใส่งวดหลังครับผม แก้ว ค่อนข้างหน่อยจักหน่อย นี่ มาลองตับก่อน ลองตับก่อนเลยครับผม จวดตับก่อน ตัวเละ อืม หวานครับ อืม ลองผักขี้ริ้วครับผม โอ้ตับหวาน ผักขี้ริ้ว อืม กรอบ อืม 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 ขาอีหลีจวดเดี๋ยวปากก่อนน้ำบักตูม อืม ผักขี้ริ้วนะครับห่อตับ กูหั่นตอนใหญ่โพด โอ้ย นี่ครับ กินเมียงครับ สดๆนะครับ สดๆเลย นี่ห่อแบบนี้เลยครับผม อืม อืมแบบนี้เลยครับผม ใส่ลงไป อืม อืม กรอบ แตงกรอบ อืม อ่า สุดยอดเลยครับ เมียงตับ อืม พันเข้าไปแบบนี้ครับผม ใส่เลย แจ่ว ตามด้วยผัก อืม อืมขอท่า หวานหวาน อืม ว่าเป็นอัน ปีกข้างข้าว นี่แหละครับที่เขาไปฟอกนะครับผมเป็นสีขาวนะ นะ พันนี่ ซาซิมิเลยครับผม ดู โอ้ย ใส่ มะระ หวังว่าสิบ่แก่ เพราะว่าเลือกเอาน้อยๆที่สุด อืม แจ๋ว หวานจ่วย โคตรหวานเลยครับตับ โดนๆกินเทียครับผม อืม หวานจ่วย อืม สามสิบกีบ หรือว่าปลาขี้ริ้ว เอิ่นหลายอย่างหลายแนวครับ คนลาวเพิ่นว่า ตับมันหลึบ อืม วางในหันนั่นกล้องมันแจ้งเตือนมาว่าการ์ดเต็มว่าซั่นว่า นี่ พันไว้ค่าเลย <laughs> ไปเปลี่ยนการ์ดก่อน อืม หมดละ อ่อนแน่นอน ขาช่วง อืม หวานจ่อยๆเลย อืม พัน สดอร่อย อืม ยังถึงใจ อืม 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 หวานจ่อย แซ่บครับ อืม เดี๋ยวเหลือ <coughs> เอาไปลวกกินครับ กินไม่หมดหรอกครับ เพราะว่า กินพ่อ หายอยาก เนี่ยคำทงไทย อืม พอดีครับแก้วแก้วคือหมดละ ครับแซ่บ อืม มึง อ่ะ ส่งท้ายคำนี้ อืม อืม หวาน สุดยอด อือหือ อืม อืม ข้าวหมกไง อืม แตงก็ แซ่บๆแตง โอเคครับแซ่บหลายครับกับเมนู พิสดารนะครับ ตับจุตับจุผ้าขี้ริ้วนะครับหรือว่า ประเทศลาวเพิ่นเอิ้น สามพันหลืบ นี่ ก็กินไปบักหลายเลยนะครับนี่ โอ้ยกับตับ แซ่บหลายนี่ เบิ่งก็เด็ดกิน โอ้ กินหลายอยู่ครับผมอยากกินพ่อหอมปากหอมคอนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องกินหมดนะครับผมเพราะว่า มันเป็นมันเป็นของดิบนะครับ จะขออภัยนำนะครับสำหรับผู้ใดบ่กินดิบนะครับผมวันนี้ กิน มันเป็นอาหารการกินของอีสานนะครับผม โอเคครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับฝากนำนะครับช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับโอ้แซ่บมึงแก้วกับมดพอดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับที่เหลือนี่ผมไปสิไป ลวกกินมื้ออื่นนะครับผมกินกับข้าวนะครับผม ลืมข้าวเลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับเข้ามารับชมนะครับ ติชมเข้ามาได้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ